สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาทำขนมนะฮะ แกงบวดฟักทองนะฮะ นะครับใส่ไข่นะฮะ ตอนนี้ขั้นตอนนี้ในในในน้ำนี้มีอะไรบ้างนะที่ผมก็คือมีน้ำเปล่ามีหางกะทิแล้วก็มีหัวกะทิด้วยนะฮะ นะครับ นะฮะแล้วก็ใส่น้ำตาล อ่าใส่ เกลือลงไปนิดนึงนะครับตอนนี้ก็กำลังเดือดอยู่นะครับ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นฟักทองที่ผมจะทำนะฮะอันนี้เป็น กะทินะฮะที่ผมไปสั่งอันนี้เป็นกะทิสดนะ อันนี้เป็นหางอันนี้เป็นหัวนะแล้วก็อันนี้ฟักทองที่เหลืออันนี้น้ำตาลโตนดนะใช้น้ำตาลโตนดแค่นี้เองนะครับ เดี๋ยวก็เดี๋ยวไข่ เดี๋ยวจะมีไข่อีก จะมีไข่อีกสอง สาม สี่ฟองนะ นะฮะ ตอนนี้เริ่มเดือดแล้วนะครับ นะครับ นะฮะ ก็เดี๋ยวใส่ฟักทองนะ ฟักทองนี่ทำความสะอาดแล้วนะครับ ขัดอย่างดีนะฮะฟักทองขัดอย่างดี นะครับ เดี๋ยวดูที่พอไหม นะฮะ เดี๋ยวเราก็ตั้งไฟต่อ นะฮะ ก็เดี๋ยวชิมนะว่าหวานหวานหรือไม่หวานแค่นั้นแหละนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวรอเดือดนะครับรอเดือดรอสุกเดี๋ยวก็เดี๋ยวพอนั่นเสร็จก็เดือดแล้วก็เราก็เติมไข่ลงไป นะ อันนี้คือ ใส่ไข่ไปแล้วนะครับ ใส่ไข่ไปแล้วนะฮะกะทิลอยฟ่องเลยนะ ใส่ไข่ไปแล้วนะครับสุกแล้วนะครับ รอไข่สุกนะครับ
ถ้าได้นั่งมันก็ต้องนั่งยาว มันจะออกมาด้วย
อร่อยนะครับ เนี่ยไข่สุกแล้ว เดี๋ยวผมขอลองชิมหน่อยนะ
เดี๋ยวลองดู ไปก่อนนะเขาฝากของไว้ที่ห้องใช่ปะ
อืมใช้ได้อร่อย อร่อยนะครับ
เออแต่ว่าพี่หา
บวดฟักทองขนมบวดฟักทองใส่ไข่ นะครับ ก็เครื่องไม่มีอะไรมากนะครับ มีกะทิ
ไปรอบไหม
กะทิสดนะครับ
จะได้กะ
แล้วก็มีเกลือ มีน้ำเปล่ามีฟักทองเมเจอร์หลักคือฟักทอง แล้วก็มีไข่ แล้วก็น้ำตาลนะฮะถ้าเป็นน้ำตาลตะโนดดีเลยนะครับเป็นน้ำตาลตะโนดดีนะครับ นะครับมันจะมันนะครับ
ถุงใหญ่
นะ
แต่แต่ถุงเล็ก
มันจะมัน อร่อยนะครับ นะกะทิลอยฟ่องเลยนะครับ
ไม่เป็นไรของพี่มันมีได้ มีถุงใหญ่อยู่ถ้ามันไม่ได้เกิน
ครับ สุกแล้วนะครับเนี่ย นะ
อาจจะนิดหน่อย
โอเค
เออเออได้
โอเคใช้ได้
เออเออเดี๋ยวไม่เป็นไรเอาถุงไปก่อนถ้าไม่ได้มันมีถุงใหญ่